1 นาทีคลิปสั้นในวันนี้นะครับผมจะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะครับทำเลดีอยู่ติดกับถนนลาดยาง มีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนลาดยางถึง 46 เมตร และมีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงที่ดินจนถึงท้ายแปลงที่ดินถึง 24 เมตรด้วยกันครับ และทางด้านทิศใต้จะอยู่ติดกับถนนดิน มีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนดินถึง 36 เมตรด้วยกันครับ เหมาะสำหรับการสร้างเป็นบ้านสวนบ้านพักที่อยู่อาศัย หรือจะมาเปิดกิจการเป็นร้านค้านะครับ ขายของก็ได้เช่นกัน ที่เพราะที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ตรงกลางระหว่าง 2 หมู่บ้านนะครับ จะเป็นบ้านมะลุมกับบ้านมะเกลือนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านมะลุมหมู่ที่ 7ตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ จะมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 1 งาน 11 ตารางวาเจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคา 200,000 บาทเท่านั้นเองครับหากท่านใดสนใจนะครับก็สามารถรับชมคลิปเต็มๆของพวกเราได้ที่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ